Happy birthday, Mari. Mari. Now I think I'm not. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Marina. Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ มีความสุขมาก
Mastik. โอ้โห
มา
เออ Mari-chan.
ขอให้เฮงๆหมันๆโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
เฮ้โทรโทรเรียกโทรเรียก
หนูเรียกหมามีสิ
ที่รัก สวัสดีไหมคะ
หนูว่าหนูต้อง
ขอบคุณค่ะที่รัก
Happy birthday to you นะ
หนูต้องเป็นคนโทรเพราะว่าเนี่ย
อืมอืม
หมามีให้ออกมานะ
ขอบคุณค่ะ หนูนะ ปีปีที่แล้วก็เรียงมาตามประตูให้หนูเดินตามเก็บอย่างเงี้ย
ยอด ชอบต่างชาติเขาจะเป็นแบบว่าเขาเนาะเขาโรแมนติกกับคนไทยเนาะ
เข้าใจไหม
คนไทยเขาจะไม่มีแบบนี้
ถึงว่าทำไมเร่งให้หนูลงมา
You
หนูขี้เกียจลงมา หนูบอกหนูอยากกินเหล้าอยู่บนห้อง
อันนี้ you is with chocolate cake ใช่ไหม
เขาวางแผนกันหลายวัน
เอาเหรอ
บ่
นี่คนวางแผน
จริงเหรอ
Chocolate cake is with ใช่ไหมโอ้
ตั้งแต่วันนู้นแล้ว
มี two day thing but <laughs> ほら Happy birthday Marina.
ฮะ